เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับ
ในค่ำคืนนี้เนี่ยผมนี่เดือดแทนพี่น้องประชาชนเลยนะครับว่าเอ๊ะอะไรวะ เราจะเปิดเผยเรื่องการกระทำโดยมิชอบของนักการเมืองนะศาลฎีกาตัดสินไว้เมื่อปี 44 คำพิพากษาฎีกาที่ 4563/44 ศาลฎีกาตัดสินว่าการเปิดเผยเรื่องเกี่ยวกับการกระทำโดยมิชอบของนักการเมืองหากกระทำโดยบริสุทธิ์ใจ เรามีมูลเหตุอันควรเชื่อว่าเชื่อโดยสุจริตไม่ได้เจตนากลั่นแกล้งใส่ร้าย ย่อมมีความชอบธรรมที่จะเปิดเผยให้ประชาชนได้ทราบเพื่อป้องกันส่วนได้เสียเกี่ยวกับตนตามคองธรรมไม่ผิดฐานหมิ่นประมาท ศาลฎีกาตัดสินเยอะแยะ สมัยเขายึดสนามบินยึดอะไรต่างๆนะคนไปปราศัย นะผมไม่อยากจะบอกใครไปปราศัยปิดสนามบินน่ะ ปราศัยแล้วก็โดนฟ้องร้องไปดูศาลฎีกายกหมดอ่ะเพราะอะไรไม่ว่าจะใช้คำหยาบคำรุนแรงอะไรต่างๆศาลฎีกายกมันเป็นการแสดงออกของประชาชนที่เขาไม่พอใจการบริหารราชการแผ่นดิน ของรัฐบาล การไม่พอใจการปฏิบัติหน้าที่ของสวเราสามารถวิจารณ์ได้ ถ้าวิจารณ์พวกท่านหรือพวกมึงไม่ได้ มึงก็ลาออกไปซะ ก็วันนี้ก็มีตัวแทนของด้อมส้มทั้งหลายเขาก็เอาหนังสือลาออกไปให้พวกท่านหรือพวกมึงแล้วก็เซ็นลาออกไปซะเพราะมึงไม่อยากจะทำงาน ก็ไม่ต้องแดกภาษี นะครับ นะถึงเวลาประชุมก็ไม่มาตั้งใจที่จะเบี้ยว ฟังไม่ขึ้น นะวันประชุมสำคัญเลือกนายกเป็นภารกิจสำคัญพวกท่านหรือพวกมึงกลับไม่มาพฤติกรรม พวกท่านหรือพวกมึงมันก็คือพฤติกรรมที่ ประพฤติตนขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็จะด่าทอมันก็เป็นเรื่องที่สมควรหรือไม่ ไว้นะหรือไม่ไว้หรือไม่ไว้ ฟังพี่เดไว้ จะได้ไม่ต้องไปอยู่ในคุก หรือไม่ล่ะ พฤติกรรมเนี่ย นะสมัยประยุทธ์นะพวกท่านหรือพวกมึงยกมือมึงบอกว่าใครรวมเสียงได้ยกมือแต่พอมาก้าวไกลพิธาบอกไม่ได้ใครก็ได้แล้วแต่แต่ถ้าก้าวไกลเพื่อไทยไม่ได้ แล้วมึงก็ไปเอาเรื่องอะไรมาตรา112นะไปโหนเจ้า นะไปโหนเจ้าทั้งที่พรรคก้าวไกลเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการล้มจ้งล้มเจ้ามึงก็ไปใส่ร้ายเขา เวลามึงใส่ร้ายเขาว่าเขาล้มเจ้าเขายุยงส่งเสริมให้เด็กล้มสถาบัน นะและไอ้แล้วมึงมีหลักฐานไหมเขาทำผิดถ้ามึงมีหลักฐานหรือท่านมีหลักฐานท่านก็ไปแจ้งความไม่เห็นไปแจ้งความอะไรเลย ก็แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ท่านพูดก็ใส่ร้ายพิธาหรือไม่ หรือเปล่าพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ นะกราบขอบพระคุณพี่น้องมาก นะเองยังใส่ร้ายตัวแทนประชาชนที่พี่น้องประชาชนเขาเลือกมาว่าล้มเจ้า นะ หาว่าล้มเจ้าล้มการปกครองขาดคุณสมบัติพวกสวเหล่านี้ได้ใส่ร้ายเขา เขาก็เจ็บแค้นเขาเลือกมาเขาคิดว่า ได้เสียงข้างมากมาเดี๋ยวจะได้นายกชื่อพิธาแล้วแต่ปรากฏไปเจอ สวบางคนสันดานไม่ดี นะมีความคิดฝักใฝ่เผด็จการหรือไม่ นะเขาก็ด่าทอธรรมดา เขาก็ด่าทอเขาไม่พอใจว่าคนนี้เป็นใครลูกเต้าเหล่าใครเขาก็อยากจะรู้ว่าทำไมเป็นคนมีสันดานแบบนี้ นะคำว่าสันดานศาลฎีกาบอกว่ามันไม่ได้หมิ่นประมาทสันดานมีทั้งสันดานดีและสันดานเลวหรือสันดานชั่ว ดังนั้น พี่น้องประชาชนก็เลยสงสัยว่าทำไมเป็นสันดานแบบนี้เขาก็อยากรู้ใครเป็นผัวมันใครเป็นเมียมันใครเป็นลูกมันเขาก็อยากจะเข้าไปทักทาย การเข้าไปทักทายไม่ใช่การคุกคามทักทาย ว่าพ่อแม่ พวกคุณทำไมเป็นแบบนี้เขาสงสัยทำไมมันผิดปกติ พ่อแม่คุณเนี่ยกินเงินเดือนภาษีแต่ทำไมไม่ยกมือพิธาเขาก็เลยเข้าไปทักทาย ว่าอบรมสั่งสอนอะไรกันยังไงหรือเป็นคนแบบไหน ทำไม ประพฤติตน มีข้อสงสัยว่าจะไม่เป็นกลางทางการเมือง เขาก็เข้าไปทักทาย แล้วก็ไปสวัสดีจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋คนนี้อ้าวลูกสาวคนนี้ลูกชายคนนี้เขาก็อยากรู้จักว่าเฮ้ยทำไมพ่อแม่คุณเป็นคนมีสันดานแบบนี้ นะสันดานมีทั้งเลวและดีเขาก็อยากเข้าไปทักทายอย่าไปมองว่าเขาไปคุกคามคำว่าคุกคามภาษาฝรั่งก็คือ harassment นะ เขาก็แค่ไปถามว่าพ่อแม่คุณทำไมเป็นคนมีสันดานแบบนี้มีความประพฤติแบบนี้นะทำไมพ่อแม่คุณไม่มาประชุมสภาไม่มาเลือกพิธา นะพูดหยาบๆว่าพ่อแม่มึงกินเงินเดือนภาษีแต่ทำไมพ่อแม่มึงกลับไม่มาประชุมส่วนอีกคนก็พ่อแม่มึงนะทำไมไปไม่ยกมือพิธาเขาอยากรู้เขาก็อยากไปถาม เพราะพี่น้องประชาชนเขาก็จะไม่รู้ไปถามสวยังไงแม่งไปรับโทรศัพท์ แล้วก็ไม่รู้เบอร์เขาก็ค้นหากันในเน็ตเอาไปเจอลูกสาวไปเจอกิจการที่ไหนเขาก็เข้าไปถามมันไม่ใช่การคุกคามเขาอยากจะรู้ว่าทำไม คุณพ่อคุณแม่ ที่เป็นสวจึงมีสันดานแบบนี้จุกรู จุกรูเขาอยากจะรู้ว่ามันสันดานมันแปลกหรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การเปิดเผยเกี่ยวกับพฤติกรรมของสวเนี่ย นะถ้าเรามีเหตุอันควรเชื่อว่าพฤติกรรมมันไม่เป็นกลางพฤติกรรมเนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญเราก็วิจารณ์ได้ไม่ผิดฐานหมิ่นประมาทครับพี่น้องจ้า คำพิพากษาฎีกาที่ 4563/44 พี่เดเตรียมไว้แล้วอยู่ใน Facebook ไปปริ้นเลยเราไม่ได้พูดอะไรแบบเลื่อนลอย นะครับ เราก็ทุกคนเนี่ยเราต้องตั้งคำถามถึงสวว่า ทำไมมึงแดกภาษีแล้วไม่ไปประชุมอย่างวันเนี้ย ผู้ประท้วงเนี่ยเขาก็เดินทางไปไปถามผบ.ทบ.ทำไมไม่ไปประชุมไม่ไปเลือกพิธา ทหารเรือทำไมไม่ไปเลือก ตำรวจทำไมไม่ไปเลือกกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศผบ.ตร.ถ้าคุณ ไม่อยากเป็นสวมึงก็ลาออกไปซะเข้าใบลามาไง นะมึงจะอยู่ไปทำไม นะครับ นะ จะอยู่ไปทำไมในเมื่อเราไม่อยากประชุมสภาเราไม่อยากแสดงตนเราไม่อยากให้ใครรู้เราไม่อยากออกความเห็นเราจะเป็นทำหอกทำดาบ นะเพื่ออะไรครับ เขาก็ตั้งคำถาม เพราะเขามีความโกรธแค้นเขาเลือกพิธาพรรคก้าวไกลไปแล้วเขาก็คาดหวังว่า มันจะได้เป็นนายกถ้าการเมืองปกติไอ้นี่แม่งไม่ปกติพรรคไหนก็ได้คนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่พิธาไม่ใช่ก้าวไกลคำพูดของท่านสวต่างๆเหล่านี้ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่คุณต้องเป็นกลางแต่คุณเลือกปฏิบัติ นะก็ทำให้คำพูดของท่านหรือคำพูดของมึงนั้นประชาชนเขาต้องเดือดแค้น เพราะว่ากลิ่นความเจริญมันจะหายไป กลิ่นความเจริญน่ะ กลิ่นความชิบหายก็จะมาเยือนแล้ว เพราะบอกว่านายกคนใหม่เป็นลุงคนหนึ่ง ที่ขาไม่ค่อยดี แต่ชอบพูดว่ากล้าวข้ามความขัดแย้งแต่ขาไม่ดีมันดูขัดขัดกันเขาก็บอกว่าลุงคนหนึ่งแก่ๆขาแข้งไม่ค่อยดีจะได้เป็นนายกเขาก็มองว่ากลิ่นความเจริญจะหายไปหรือเปล่า นะแต่ผมก็เชื่อว่าคุณลุงที่ขาไม่ดีเนี่ยแกก็คงจะมีความรู้ความสามารถ แต่พี่น้องประชาชนก็เริ่มเฮ้ยแล้วนี่กลิ่นความเจริญจะหายไปไหมครับ นะครับ <laughs> นะเราไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาหรอกเพราะไปเอ่ยชื่อมันคนพวกนี้มันเป็นพวกที่ นิยมเผด็จการอนุรักษ์นิยมเผด็จการมันก็จะแบบปิดปากประชาชน ใครวิจารณ์กูนะใครไปคุยกับลูกกูพ่อแม่กูลูกหลานกูเป็นการคุกคามไม่ใช่หรอกเขาอยากถามว่าพ่อแม่เป็นสวทำไมมีสันดานแบบนี้เขาอยากรู้จุกรู้ เขาอยากรู้เขาใจไปเยี่ยม นะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้การวิพากษ์วิจารณ์สวทำได้ เพราะเขาเป็นบุคคลสาธารณะเขาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยวิจารณ์เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่เขาอยากรู้ว่าเฮ้ย นะครอบครัวเป็นคนยังไงวะ ทำไมเป็นคนแบบนี้นะครับเขาไม่ได้มีเจตนากลั่นแกล้งใส่ร้ายเขามีความรู้สึกสงสัยว่าเฮ้ยสมัยที่แล้วปี62เองก็ยกมือให้ประยุทธ์เองบอกใครรวมเสียงข้างมากมันยกมือคราวนี้ไปก่อนว่า เองไม่เลือก และเองก็ว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ล้มเจ้าใส่ร้ายเขาใส่ร้ายตัวแทนที่เขาเลือกมาเขาก็ต้องโกรธแค้น นะครับ จริงไหมครับพี่น้องถ้าเห็นด้วยกับผมก็กดไลค์กดแชร์กันไป ผมก็ตรงไปตรงมาผมก็เรียนจบกฎหมายมาเนี่ยสิ่งที่ผมเรียนมาเนี่ยเป็นทนายความมา38ปีผมคิดว่าสิ่งที่ผมมีเนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเพราะพรุ่งนี้เห็นก็บอกเขาเริ่มฟ้องประชาชนแล้วแล้วก็มีกลุ่มคนบางคนบอก ผมก็เตรียมไปรับเรื่องจากสวใครโดนบูลลี่นะใครโดนบูลลี่ใครโดนคุกคามเขาก็จะมีพรรคพวกเขาคอยแจ้งความจับประชาชนกูฟังแล้วกูมึนเลยเป็นสวกินเงินเดือนภาษีจากประชาชน เป็นผู้แทนปวงชนประชาไทยเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย แต่ตั้งกลุ่มตั้งคณะขึ้นมารับเรื่องราวดำเนินคดีกับพี่น้องประชาชนมันเป็นการทรยศกับประชาชนไหมเป็นการเนรคุณกับประชาชนไหมครับ เนรคุณไหมครับกินภาษีแดกภาษีพอประชาชนไม่พอใจก็เห็นต่างแจ้งความจับ ฟ้องร้องต่อศาล ข่มขู่ประชาชนตั้งกลุ่มตั้งแก๊งขึ้นมารับเรื่องรับแจ้งความดำเนินคดีกับประชาชน แบบนี้เรียกว่าสวกระจอกใช่หรือไม่สวสวะใช่หรือไม่สวสันดานอะไรแบบนี้ นะสันดานเผด็จการหรือไม่อย่างไรเราหรือไม่ไว้ นะครับ มันเหมาะสมไหมล่ะครับ เป็นนักการเมืองกินเงินเดือนภาษีเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยแต่วิจารณ์ไม่ได้ถูกด่าทนไม่ได้ นะทีไปด่าพิธาเขาเนี่ยบอกเขาล้มเจ้า นะบอกเขาขาดคุณสมบัติทั้งที่ศาลยังไม่ตัดสินเลยเสือกทำตัวเป็นศาลเตี้ยตัดสินเขา นะครับ วิพากษ์วิจารณ์นโยบายเขาทั้งที่สวต้องเป็นกลางเสือกไปวิจารณ์เขาแล้วสมัยเมื่อปี62เนี่ยตอนเลือกลุงตู่เป็นนายกทำไมพวกท่านหรือพวกมึงทั้งหลายมึงไม่กล้าวิจารณ์ลุงตู่อ่ะ มึงยกมือกันพรึบเลย นะ250มึงยกกันพรึบพรึบ นะ เหมือนกับเป็นหลิวล้อ นะเป็นขี้ข้าหรือคนรับใช้ของลุงตู่หรือไม่ เขาก็สงสัยก็เอาคราวที่แล้วมึงยกเลยมึงไม่ต้องหลับหูหลับตายกหมดกูไม่เห็นมีใครลาประชุมไม่เห็นมีใครขาดประชุมมึงไม่กล้า พอเขาแต่งตั้งพวกมึงมาใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกลัวครับ การวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองทำได้โดยสุจริตเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา329นะเพื่อความ ชอบธรรมป้องกันส่วนได้เสีย นะติชมด้วยความเป็นธรรมเนี่ยบุคคลสาธารณะสวเนี่ย นะอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมก็ทำได้ นะผมอยากให้ล้มเลิกซะไอ้ที่จะไปฟ้องประชาชนพวกนี้เลิกเถอะ นะเราเป็นนักการเมืองเรากินภาษีเราแดกภาษีอย่าเนรคุณกับประชาชนเลย อยากจะฝากไว้ไม่รู้จะฝากใครก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้ว่าใคร อย่าไปเนรคุณ